นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ รองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทย โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่า ตอนบ่ายเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บ่ายวันหนึ่งเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมได้ปิดประตูคุยกับดอกเตอร์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ ผมเรียกท่านว่าอาจารย์ ผมถามว่ามีคนส่วนหนึ่งคิดว่าอาจารย์เป็นคนของพรรคไทยรักไทย อาจารย์ตอบว่าผมเคยทำงานด้านเศรษฐกิจให้คุณทักษิณตอนท่านเป็นนายกรัฐมนตรี และร่วมกันทำนโยบายหลายเรื่องเช่น สามสิบ บาทรักษาทุกโรค กองทุนหมู่บ้าน และอื่นๆ แต่ต่อมาผมออกจากคุณทักษิณโดยไม่ได้โกรธเคืองอะไรกัน ผมถามต่อว่าคนส่วนหนึ่งก็คิดว่าอาจารย์เป็นคนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อาจารย์ตอบว่าผมเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจให้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ก็ทำนโยบายเศรษฐกิจให้พลเอกประยุทธ์ เช่น สวัสดิการแห่งรัฐ คนละครึ่ง เที่ยวด้วยกัน เพิ่มค่าครองชีพให้ผู้สูงอายุและอื่นๆนโยบายเหล่านั้นทุกวันนี้รัฐบาลก็ยังใช้อยู่ ผมถามว่าแล้วอาจารย์ก็ออกมาจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ คำถามนี้ทำให้อาจารย์หันมาทันที และตอบว่าผมไม่ได้ถูกไล่ออกหรือถูกให้ออกนะ แต่ผมและคณะที่เรียกว่าสี่กุมารออกมาเอง ผมถามว่าทำไมอาจารย์ออกมา อาจารย์ตอบ แต่ว่าผมไม่บอก ผมถามต่อว่าสรุปแล้วอาจารย์เป็นอะไรแน่ เพราะเคยทำนโยบายให้คุณทักษิณ และเคยทำนโยบายให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อาจารย์ตอบว่าผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์ เป็นผู้ผลิตนโยบายเศรษฐกิจที่คิดว่าอะไรควรจะเป็นประโยชน์กับประชาชนผู้ด้อยโอกาส ลดช่องว่างทางเศรษฐกิจ และเป็นนโยบายที่ยั่งยืน สิ่งไหนที่สวนทางกับหลักคิดนี้ ผมก็ต้องถอนตัวออกมา อาจารย์พูดถึงโครงการของในหลวงรัชกาลที่เก้าเยอะมาก และยกมือไหว้บอกว่าเป็นโครงการพระราชดำริที่ดีมากช่วยคนจนได้เยอะ ผมถามว่าอะไรที่อาจารย์คิดว่าต้องรีบทำ อาจารย์ตอบทันทีว่าปฏิรูปโครงสร้างทางเศรษฐกิจ ผมถามว่าคนส่วนใหญ่พูดเรื่องการปฏิรูปโครงสร้างทางการเมือง ผมไม่เห็นใครพูดถึงเรื่องการปฏิรูปโครงสร้างทางเศรษฐกิจ อาจารย์ตอบว่าปัญหาทางการเมืองมันมาจากปัญหาทางเศรษฐกิจ จึงต้องมาพูดเรื่องการปฏิรูปโครงสร้างทางเศรษฐกิจ ไม่งั้นแก้ปัญหาทางการเมืองไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยที่นับวันห่างออกไปเรื่อยๆ ผมถามคำถามสุดท้ายว่าควรทำนโยบายทางเศรษฐกิจอะไรบ้าง อาจารย์อธิบายต่ออีกสองชั่วโมงกว่า จนผมบรรลุธรรมด้านปัญหาเศรษฐกิจของประเทศนี้ ส่วนประเทศนี้ควรทำอะไรบ้าง ไว้ให้อาจารย์พูดเองดีกว่า